สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับดอลล่าร์มื้อนี้ในวันที่5มิถุนายนพศ2564เนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้ก็จะมาตามตัวเลขมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขที่เฮาสิมาตามมื้อนี้นะครับเป็นตัวเลขของพ่อสีเลขวิ่งนะครับพี่น้องตั้งแต่ดอลลาร์ตามมายังบ่ทันได้เคยพลาดนะครับเลขวิ่งของพ่อสีนะครับแต่เพิ่นบ่ค่อยจับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ งวดนี้นะครับก็สิมาตามให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมคือเก่าจังไดก็รอติดตามรับชมกันเดี๋ยวไปฮอดบ้านเพิ่นนะครับก็สิ ไปนั่งคุยกับเพิ่นจักคราวหนึงแล้วก็สิเอาตัวเลขลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวตอนนี้ขับรถกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวไปฮอดบ้านเพิ่นก็จัง ลงไปคุยกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านพ่อสีแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิคุยกันกับเพิ่นแล้วก็สิถามตัวเลขมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเลยนะครับผม
45
ครับ
เฮ็ดเลขไว้เนาะ46 45 47
ครับ
ว่านี่ สูตร มันบ่สูตรบ่เคยดับจักเที่ย มันก็ไปดับหาบาดเอามาเบิ่ง หาผู้คือจังมาดับเนาะหวดมันจะบ่ออกบ่เนาะว่าซั่น บ่เอาไอ้45เห็นบ่
ครับ
เอา46โอ
อืม้
ยังมันเฮ็ดคักจังว่า ก็ท่านได้ทั้งล่างทั้งบนเลยเรียกว่า
ก็ หวยของพ่อก็เข้าเนาะทั้งล่างทั้งบนเนาะหวยวิ่ง
ก็นั่นแหล้ว
ครับแต่ว่ามาจับคู่ใส่กับหวยของแม่46กับ47
โอ
ครั้บ
ยมันเป็นจะได้เงินคือหยังนี่นะ
ก็เลยบ่เข้าซ้ำ เป็นตาเสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยว่ามึงบ่หนีบ่รอดดอกเลขงวดนี้คิดว่าแม่เฮ็ดจังไดจังไปจังซั่น
ครับ
<laughs> สองมันมีอยู่ในโควตาอยู่ก็บ่มักเว้ย
เอาก็นำไปซื้อเจ็ด
โอ้ย
ก็
300 บาท
พ่อบอกว่าจับคู่ใส่6ใส่7แม่นบ่ล่ะ
อ่า
ก็2 3 4ก็27ก็ได้26 ก็ได้24
เออ
27 26 36 37แม่นบ่ล่ะ46 47แม่เพิ่นก็ใส่แต่46กับ47บัดนี้
หลานญี่ปุ่นโทรมามันมาบอกแม่มันอยู่นี่
ครับ
มื้อสิแล้วอีแม่ เจ้าอย่าไปซื้อเลขนำผู้อื่นเด้อเจ้าเสียเงินเด้ ของ เพิ่นของที่เพิ่นไล่มานี่ผมเบิ่งดูคนเบิ่งตั้ง100กว่าคน
ครับ
อยู่ญี่ปุ่น
ครับ
งวดก่อนเขาก็ถืองวดนี้มันก็บอกแม่มันให้แม่มันบ่ให้แม่มันไปซื้อนำเลขอาจารย์ เจ้าเสียเงินนี่ว่าซั่น
ครับ ครับ
แล้วก็ไปติ่ง4คือกันเอาเว้ยเราก็ได้หั่น
บ่
4 5แล้วก็บ่เอาเนี่ย โอ
มีแต่ค้นว่ามันออกยากพ่อ45นั่น
ย
คันออกหยังก็ช่างก็คือ
เลขที่หามันบ่เคยออกแหมมันออกยากนี่
ครับ 5ออกกับหยังก็ได้ถูกหมด แต่มาออกกับ4นี่คนสิบ่ถูกแม่นอีหลี
โอ้ยมันโดนอีหลีเนาะมันจังออกแหมกับ14นึงนี่
ครับ ครับ
มันเฮ็ดจังไดจังลอยมาออกได้ออกปาดอีโห เงือดไหล
แล้วของพ่อเพิ่นเด่น4ให้เนาะงวดเมื่อกี้นี่ แต่มันมาลงล่าง
มันไปแล่นลงหลัง
เด่น4 บน
พอออก4บนนี่มันจ้องออก46 47คือคิดว่า
ครับแม่นครับ
หนีบ่รอดอยู่ที่ว่าจังซั่นเนาะเลขนี่ โอ้ย
อืม แล้วงวดนี้ได้ไปล่ะพ่อ
ได้แล้ว
บ่
เอาไปแล้วแล้วเอาไปว่าน่ะ
บ่เอาไปวันหนึ่งหั้นบ่ ป๊าด
แล้วมาจอดรถอยู่นี่แล้วก็ เขาว่านี่แล้วเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เขามาแต่หน้าบ่นึงมากินข้าวแล้วก็พอดี
ครับ
แกก็เลยมาว่า
มื้อวานนี้ว่าสิแวะอยู่พ่อแต่ว่าพากันไปธุระแล้วมันมีของที่แบบย้านมันเสียมันเน่าก็เลยกลับ
มีของมานำ
ครับ
บัดว่า
ครับมีของมานำ
วันนั้นก็เลยว่าโอ้มาจับคู่ให้ได้เป็น ว่าคันจับเขียนเอาเด้อบ่เขียนเด้อเว้ยห่า
อืม
ครับ
มันบ่ถูกมันสิยากกว่า
ครับ
ก็เลยจับคู่แล้ว เลยบอกแล้วให้หานั่นแหละให้หาเก้า
ครับ
หกแล้วก็แหง6 8
ครับ อื
ถ้าเจ๊แดงคือถือหลาย
ม
บาดเล่าเลย
แต่คือเตาเดียน
ครับ
เจ็ดนี่เล่าเจ็ดหนึ่งจับเรียก้
โอ ยตูอยู่ว่าไส
สามคู่
ครับ
ว่างั้น
อ๋อ
โอ้คันบ่มักบ่ซื้อ
แล้วของพ่อได้ตัวใดของงวดนี้
ได้5 6 7แหม
567บ่ครับ ได้จดไว้บ่พ่อ
โอ้ยจดแต่ผุนแล้วเอาไปแล้ว
ก็
บ่ เดี๋ยวผมไปเอาปากกามาให้พ่อจดก่อนจักคราว เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นจดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เขายังจับบ่ถือ
ดึงเลยพ่อ ครับผม ดึงออกบ่ล่ะ
เอา มันสิเฮ็
ครับผม
นั่นลังเทื่อ
ดยากแท้ คือบ่เอาใส่ทางน้อยจั่งเขียน
ครับ
เอาสิจังไว้นี่ล่ะ
ใส่ทางน้อยแล้ว ครับ
บ่ อืมมาค่ะ เออ เออบน โอ้ 50เออ อืม
บ่มานำกันแม่นบ่พ่อ
คันหาเจ็ดมันมาได้คันมันข้ามคันมาจับติดกันจังซี่มาบ่ได้
อื ม
เรียก
นั่นล่ะที่ผมถามเพราะว่าผมไปเพิ่งไปเอามา เพิ่นให้มา77กับ932แต่ว่าเพิ่นเว้าตอนขึ้นรถน่ะ เพิ่นขึ้นรถมาลงปากทางนำก็ เพิ่นว่า75ก็อาจสิมาได้เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ผมก็เลยถามพ่อว่ามันสิมานำกันได้บ่ซั้นเดะครับผม
มันข้ามได้นี่เลขนี่ อันบาดนี้
อ๋อ
เลขตัวนี้ ให้นักล่างเด้อ
ครับผม
เลข
โอ้รอบนี้เน้นล่างบ่พ่อ
59
โอ้อันนี้จับคู่ให้หาเก้านำเนาะพ่อเนาะ
59
ครับผม
59ว่าก็6 6 3
ครับ
6 3กับ7นี่มันต้องมา เอาทดลองเบิ่ง
ครับ
ครับ
เอางวดนี้พ่อจับคู่ให้พร้อมกัน นะครับผม จับคู่ให้พร้อมเลยนะครับพี่น้อง
แต่ว่าหาเก้า
บ่ค่อยจับคู่ให้นะครับผม
แต่งล่างเลย นักล่างเลยหาเก้า
นะครับอันนี้เลขวิ่ง
เอา ไป โอ้ถือใจเพิ่นบ่เนาะบาดนี้คือไปจังซั่นเนาะบาดนี้เนาะ
ครับ เลขวิ่งพ่อสีนะครับผม ครับผม งวดนี้จับคู่ให้พร้อมนะครับ งวดวันที่16นะครับเนาะ
อืม
16มิถุนายน64นะครับผม นี่ครับพี่น้อง งวดนี้คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้พร้อมนะครับเพิ่นว่าลองเบิ่งดูว่าซั่น
อืม
เพราะว่าทุกๆเที่ยก็มีแต่เว้าซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะว่าสิจับคู่แต่ก็บ่ได้จับ ก็ให้มาก็ ผมตามมางวดนี้เป็นงวดที่5นะครับ
อ่า
งวดที่5ยังบ่เคยพลาดนะครับผมเลขวิ่งนี่แต่ว่าหวยของคุณพ่อเพิ่นเข้ามาตั้งแต่ปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
จะปีใหม่
ครับตั้งแต่ปีใหม่ท่านได้เคยพลาดเลยพี่น้องนี่ครับ งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้พร้อมนะครับ59 63แล้วก็73ตัวเด่น6เนาะพ่อเนาะ
เออเดือนหก
โอ้ตัวเด่น6นะครับ57นี่มีโอกาสมานำกันได้
อ่า
งวดนี้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางงวดนี้คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้พร้อมนะครับ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งกันผู้ใดมักนะครับ คันผู้ใดบ่ท่านได้ตัดสินใจก็เอาไปเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
เออ
แต่คันพูดถึงเลขวิ่งนะครับของคุณพ่อเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างมาติดๆเลยนะครับตั้งแต่ผมตามมาก็ยังทันได้เคยพลาดนะครับพี่น้อง
ประกอบตัวอื่น
นะครับผม
แต่ว่ามันบ่กล้าจับคู่ร่อนละ
ครับแต่พ่อเพิ่นยังทันได้กล้าจับคู่แต่งวดนี้เพิ่นลองจับคู่ให้นะครับพี่น้องลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเบิ่งก็แล้วกัน นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เนี่ย <laughs> ชี้ไว้